โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เรามา ฟังแอมอะไรแล้วฟัง MV ก่อนเลย Let's go
หนุ่มเปรี้ยวไอวี่
อุ้ย ขอโทษค่ะ ปิดเสียงแป๊บนึงนะคะ มันเป็น โฆษณาค่ะ <coughs> โอ้โห ยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือหนูดู teaser ไปแล้วทุกคน แต่คือ teaser แบบดีมาก เป็นแบบ มาแล้วมา อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยคือดนตรีเขาเป็นแบบ ผสมผสานเนอะ
กับผู้คนมากมายและตัวฉันไม่ต่าง ก็ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง
อุ้ยน่ารัก
และรัก ยังคู่เคียงกันไป อยู่ที่หัวใจ
ชอบสีชุดอะมันแบบสีฟ้าน่ารักอะสีที่หนูชอบอุ้ยพี่ลินะ
กับคุณค่า จะดอก หอมยังงามจะมีใครเห็นและมองเท่าใด เจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไรหนอ ความฝันมันไกลไปไหนยังมันยากนะมันยากไม่ยากไรต้องเอาหน้าอย่างน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อตั้งใจแค่มองดูเรียนรู้และตั้งใจความมันสักเท่าไร้แค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้แรงจนมากมายดอกมะลิ
โอ ตกบันได
ดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนอะไร
น่ารัก อ๋อเมื่อกี้คือภาษาญี่ปุ่นเหรอ
กลางสีสัน ความงดเนียม ดอกไม้สีสะดุดตาแต่ดอกสีขาวธรรมดาเจ้าดอกมะลิหอมหอมบางๆจะมีใครเขาและมองเท่าไรเจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้มากแค่ไหน
พี่หอม
มะลิที่อยู่ในเมืองที่รู้นั้นสดใสและน่ามองยิ่งหอมนั้นเมื่อรวมกันยิ่งหอมยิ่งอบอวลเมื่อเราเป็นมาลัยสีขาวที่สดใสช่างหอมกว่าสิ่งใดทั้งมวลมะลิแค่ดอกเดียวลำพังขาดพลังอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาเราด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันเป็นน้ำที่คอยเลี้ยงรักใจ ดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรีย
อุ้ยน้อง น่ารักอะ
จะอยู่งดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย
น้องๆเลยเนาะมีพี่มีเพื่อนด้วยนะ แปลว่าอะไรสกิซูซูเกะไดโยแปลว่าอะไร เฮ้ยมีลำไทยด้วยทุกคน น่ารักอะ มาแล้วฉากที่เห็นใน teaser ว้าว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกองสะบัดชัยใช่ไหม ชอบมากท่านี้อะ
ยังไม่อยากได้อดเอาเนอะแข่งได้เนอะต้องสู้นะอย่าท้อตั้งใจแค่มองดูเห็นและตั้งใจบอกมาสุดเป่าได้แค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้เรี่ยวแรงจนมากมายดอกมะลิ ดอกไม้ ค่อยๆเรียงร้อยไป จะอยู่งดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย สักทีสุดๆ
ทำไม MV ดีจังเลยอะ แสงแบบสวยมาก จบแล้ว น่ารัก อันนี้คือเพลง Original Song ใช่ไหมแบบดีอะ อุ้ย โปรโมทเพลงตัวเองว่าเนี่ยดีอะ คือ แล้วสรุปคือ พอ คือพอตกบันไดแล้วเจ็บขาแล้ว แต่ว่าก็คือไม่ย่อท้อยังรำต่ออย่างเงี้ยเหรอ คานิ้ง นิ้งน่ารักมาก เพลงดีอะมันแบบมีความ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ก็มันมีดนตรีแบบไทยๆอะ กองไทโกะ ใช่คือมันคือกองไทโกะหรือมันคือกองสะบัดชัยทุกคน <laughs> คือมันเหมือนมันผสมกันอะคือแบบมันเหมือนกองสะบัดชัยแต่ว่าพี่เลนาแต่งชุดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะคามิง <laughs> จ๋าชอบกรีดมามิงอยู่ ดีค่ะดีค่ะ น่ารักค่ะใสๆ ชอบที่แบบว่า มีความ คือแบบผสมผสานใช่ไหมระหว่างตอนที่ตัดระหว่างชุดเซมแล้วก็ชุดไทยใช่ไหม มันดูแบบ โอเคอะมันไม่ขัดตาบางทีแบบจะแบบเฮ้ยใส่มามันไม่เข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้หนูรู้สึกว่า โอเคเลยน่ารักเข้าดี costume ปังชุดเซมน่ารัก น่ารักค่ะ10เต็ม10ค่ะ ก็ไปดูได้นะคะเพลงมะลินะคะของ CGM48 ค่ะ